สวัสดีครับ วันนี้มาพูด ถึงเรื่องสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือ สมุนไพรหญ้าพันงูขาว ชนิดใบแหลมนะครับ หญ้าพันงูขาวชนิดใบแหลมนะครับ อันนี้สรรพคุณก็ ขับนิ่วนะครับขับนิ่วขับปัสสาวะ รักษาไตนะครับรักษาโรคไตนะครับ สำหรับหญ้าพันงูขาวชนิดใบแหลมนะครับ มีสรรพคุณเหมือนกันกับชนิดใบมนนะฮะ มีสรรพคุณเหมือนกันกับชนิดใบมนนะครับ เป็นหญ้าพันงูขาวชนิดใบแหลมนะครับ อันนี้ ก็นำมาต้มรับประทานนะครับโดยการตากแห้งก่อนนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ตากแห้งแล้วก็นำมาต้มรับประทาน รักษาขับนิ่วนะครับ ขับปัสสาวะนะครับ ทำให้ปัสสาวะไหลคล่องนะครับ แล้วก็ช่วย รักษาโรคไตเสื่อมนะครับ ช่วยรักษาโรคไตเสื่อม ทำให้ค่าของไตนั้นดีขึ้นนะครับ สำหรับ หญ้าพันงูขาวชนิดใบแหลมนะครับ ลองดูนะครับ นำมาตากแห้งนะครับนำมาตากแห้ง แล้วก็นำมาต้มนะครับ ต้มรับประทานนะครับ ช่วย ฟอกปอดนะครับทำให้ปอดนั้นดีนะครับ ทำให้ปอดนี้นั้นดีนะครับ ทำให้ปอดดีนะครับ ช่วยฟอกปอดฟอกเลือดนะครับ ก็ นำมาตากแห้งนะครับ นำมาตากแห้งแล้วก็ ต้มรับประทานนะครับ นำมาตากแห้งต้มรับประทานนะครับ จะทำให้ นิ่วนั้นออกนะครับทางปัสสาวะนะครับ และก็จะทำให้ ปัสสาวะ จะทำให้ปัสสาวะ ฉี่คล่องนะครับ ทำให้ปัสสาวะฉี่คล่องนะครับ ช่วยฟอกปอดนะครับ ฟอกเลือดนะครับสำหรับ สรรพคุณของ หญ้าพันงูขาวนะครับ ก็นำมาพูดพอเป็นสังเขป ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ช่วยขับนิ่วขับปัสสาวะ ฟอกปอดนะครับฟอกปอดฟอกเลือดนะครับ ช่วยรักษาโรคไตนะครับ ทำให้ค่าของไตนั้นดีขึ้นนะครับครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ